เช่นเดียวกับในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้ลงพื้นที่ที่อำเภอระโนดไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำป้องกันน้ำท่วมให้กับประชาชนครับ นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำคณะลงพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบ่อตรุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาตรวจเยี่ยมการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมโดยมีนายกระจายศักดิ์ศรีสงฆ์นายกเทศมนตรีตำบลบ่อตรุและคณะร่วมลงพื้นที่หมู่ที่สองหมู่ที่สามตำบลบ่อตรุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีก็จะเป็นช่วงหน้าฤดูฝนของจังหวัดสงขลาก็จะมีปริมาณฝนตกหนักยาวนานนะครับจนเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำเนื่องจากทางระบายน้ำไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำได้อบจ.สงขลาจึงให้การสนับสนุนเครื่องสูบน้ำสำหรับเร่งระบายน้ำในช่วงฝนตกหนัก
ส่วนแผนการจัดการน้ำระยะยาวนะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ดำเนินการศึกษาจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำแต่ละท้องถิ่นทางป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝนและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นปัญหาหลักที่คาบสมุทรสทิงพระนะครับทางนี้ทางอบจ.สงขลาก็ได้เตรียมรับมือจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกรณีจากอุทกภัยวาตภัยและดินถล่มประชาชนสามารถแจ้งเหตุมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ต่อ สอง หนึ่ง เจ็ด นะครับซึ่งทางอบจ.ก็ได้จะเตรียมบุคลากรเครื่องจักรรถและเรือกู้ภัยพร้อมเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันท่วงทีที่ได้รับแจ้งเหตุหรือร้องขอความช่วยเหลือครับ
สำหรับหมายเลขโทรศัพท์เมื่อสักครู่เราได้ขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วนะครับ